สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะวันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะคะ นั่นก็คือ Toyota Alphard สามจุดศูนย์ นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันหก มือเดียวออกห้างป้ายแดงในเรื่องของสภาพไม่ต้องพูดถึงค่ะ เนียนกริบทุกจุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะชมไปพร้อมๆกันว่ารถคันนี้จะสวยและน่าใช้แค่ไหน เราจะเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับโลโก้ที่โดดเด่นที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็โคมไฟใสแจ๋วแบบนี้เลยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอก แล้วก็เซ็นเซอร์อีกสองจุดด้วยกันค่ะเห็นไหมนะคะว่าคันนี้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยของเขาก็จัดมาให้เราเต็ม และภายใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สามพัน ซีซี นะคะ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้า แล้วคันนี้นะคะ เขาใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย นั่นเองนะคะ ต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็น พี พี วี ก็จะมีความสูง ความยาว ความใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นั่งกันสบายๆ ในเรื่องของความสะดวกสบายก็จัดมาให้เต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ล้ออลลอยของเขานะคะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วหน้าเงาสีเทาในส่วนของมือจับจะเป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับระบบ keyless นั่นเอง สามารถล็อกรถปลดล็อกรถตรงมือจับตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ จะตัดกับตัวรถได้สวยงามมากๆเลย ในส่วนของประตูด้านหลังของเขานะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกสบายแล้วก็ไม่สูงจนเกินไป ไม่เตี้ยจนเกินไปนั่นเองนะคะ ต่อกันที่บอดี้ด้านหลังนะคะ บอดี้ด้านหลังของเขาก็เท่สปอร์ตไม่แพ้ด้านหน้า ด้านบนสุดมาพร้อมกับสปอยเลอร์เท่ๆไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้กับเราเรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ Alphard นั่นก็คือชื่อรุ่นของเขานั่นเองนะคะ วี หก นี่ก็คือชื่อเครื่องยนต์โคมไฟด้านหลังก็มีความใสแจ๋วไม่มีแตกลายงา เซ็นเซอร์อีกสี่จุดด้วยกัน ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ ก็จะเปิดใช้งานง่ายมากๆค่ะ แค่สัมผัสเบาๆแบบนี้นะคะ ฝาท้ายก็ทำงานโดยอัตโนมัติ เวลาปิดนะคะ เราก็สามารถใช้มือกดปุ่มตรงนี้นะคะ ระบบไฟฟ้าก็ทำงานปกติเลย และเบาะแถวที่สามสไตล์ความที่ว่าเป็น Alphard สามารถพับลงไปแล้วก็เก็บด้านข้างได้เลย เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ มาค่ะมาต่อกันที่ภายในของ Toyota Alphard คันนี้นะคะ บอกเลยว่าภายในของเขาคือกว้างมากๆหรูหราพรีเมียมสุดๆเลยนะคะเบาะทุกตำแหน่งที่นั่งของเขานะคะ เป็นเบาะหนังแท้เนียนนุ่มน่าสัมผัสมากๆเลย แล้วก็ตรงกลางของเขานะคะ มาพร้อมกับรูระบายอากาศเวลาจอดรถกลางแดดกลางแจ้งก็ไม่มีการดูดซับความร้อน แล้วก็มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้ให้กับเราด้วย ถ้าคนไหนชอบเมื่อยบ่อยๆนะคะ ก็สามารถดึงที่เท้าแขนลงมา เพื่อวางแขนเพิ่มเติมแบบนี้ได้นะคะประหนึ่งว่าเรานั่งโซฟาที่บ้านนั่นเองนะคะเบาะคู่หน้าของเขานะคะเบาะตำแหน่งของคนขับเนี่ยเป็นการปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับเอนนะคะ ระบบไฟฟ้าของเขานะคะ ยังใช้ดีได้ทุกจุดนั่นเองนะคะ ส่วนพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มหนังสลับลายไม้สีสวยแบบนี้เลยในส่วนคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีความเรียบเนียนตาแบบนี้ไม่แตกลายงานแล้วก็ไม่ซีดจาง สลับกับลายไม้สวยๆยิ่งดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ลายไม้ของเขาตั้งแต่ประตูลงมานะคะ แบบลายไม้คือสวยงามมากๆ สะดุดตาสุดๆตำแหน่งตรงนี้นะคะ สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานได้นี่เลยจ้า โอ้โห สภาพคือดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆค่ะ ในส่วนหัวเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นหัวเกียร์หุ้มหนังแบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะอ่าบอกเลยนะคะว่ารวมๆของคันนี้ใช้งานง่ายมากๆค่ะ แล้วก็ด้านบนสุดที่ทำให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยดูโล่งดูโปร่งมาพร้อมกับซันรูฟนั่นเองนะคะซันรูฟด้านหน้าซันรูฟด้านหลังทำให้ห้องโดยสารของเราเนี่ยดูโล่งดูโปร่งแล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าเบาะแถวที่สองของเขาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่นั่งสบายที่สุดฟินที่สุดนั่นเองนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังมาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆแบบนี้เวลาเรานั่งนะคะ จะเป็นประหนึ่งเดียวกันกับสรีระของเราเลยลดการเมื่อยล้าของการนั่งได้ดีทีเดียว และด้านล่างของเรานะคะ ยังมีที่รองน่องให้เราเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเรามองว่าเกะกะเราสามารถพับเก็บเหมือนอ่าตัวนี้ได้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือผลักเข้าไปข้างใน ถ้าเราต้องการเท้าขาเราวางเท้าเรานะคะ ก็ดึงออกมาแบบนี้เพื่อใช้งานง่ายในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ บอกเลยว่าเขาจัดมาให้เต็มจริงๆค่ะ และด้านบนนะคะยังมีปุ่มปรับอุณหภูมิในเรื่องของอาความเย็นพัดลม แล้วก็ซันรูฟนะคะ ออกแบบมาปุ่มได้ใหญ่มากๆ ใช้งานได้ดีสุดๆค่ะ และก็ยังมีจอเพดานให้กับเราเป็นสามารถเล่น entertainment ได้เพิ่มเติมนะคะ และกระจกมองข้างของเขานะคะ ก็คือบานใหญ่มากๆ เป็นแบบออโต้เราสามารถกดใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อชมทิวทัศน์ข้างทาง สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ โตโยต้าอัลพาร์ดคันนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริง และทดลองขับกับเราได้ทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งสำหรับวันนี้กิฟกับโตโยต้าอัลพาร์ดต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ